เดี๋ยวเราจะมีจุดจอดให้เข้าห้องน้ำเป็นจุดๆไป
ระหว่างการเดินทางของ
ถ้าเกิดระหว่างการเดินทางนะคะ
เวียดนาม
คุณพี่ท่านใดเกิดปวดหนักขึ้นมาไม่ต้องห่วง พื้นที่ 5,000 เอเคอร์เป็นของท่านในทันที เอาเรามาแล้วเราก็จะต้องดูแลนะคะ แล้วน้องก็เห็นมีร่มมาหนึ่งอัน ไม่ทราบว่าขนาดของท่านจะพอไหม ไม่รู้ว่าพัทลุงใหญ่นี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันได้นะคะ ก็จะพยายามหาให้ไม่ต้อง อาย เรามากันแบบครอบครัวเลยหรือมาสะกิดก็ได้ รับรองว่ารู้กันหมดทั้งคัน นะคะ เป้าหมายเราไปถึงนะคะ เราก็จะไปทานอาหารกลางวันกันก่อนประมาณสัก 11:30 นะคะ อาหารของเราเป็นบุฟเฟ่นะคะ เป็นนานาชาติหลายๆชนิดนะคะ
นี่ใต้เลยเดี๋ยวไม่เป็นนี่
แล้วหลังจากนั้นรับประทานอาหารกลาง
ใต้เลยไหม
เดี๋ยว
วันเรียบร้อยเราก็จะ
ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดินทางเข้าศึกษาดูงานกัน คราวนี้เนื่องจากว่าประเทศกัมพูชานะคะ